ขอโทษนะฮะ
คำว่ามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องศรัทธาแต่ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์อย่างนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดมี มียังไงอ่ะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันอื่นๆน่ะที่คนไทยเข้าไป งมงายหรือว่าไป บูชาอย่างเงี้ย เราในฐานะพุทธศาสนิกชนเนี่ย ไม่ควรจะไป ยุ่งเกี่ยวตรงนั้นใช่ไหมคะ คำว่าศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าตรงเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะอันนี้ขอขอพูดไปประเด็นอื่นก่อนว่าเคยมีคนไป ถวายทานพระพุทธเจ้าแต่ก็บอกว่าเนี่ยรู้สึกติดข้องใจอยู่ว่า จริงๆตัวเองก็ศรัทธาหรือว่าทำบุญกับลัทธิศาสนาอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ควรหรือไม่ที่จะเลิกซะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการทำทานเนี่ย ถ้าพูดถึงการทำทานอย่างเดียวเลยนะยังไงมันก็เป็นทานยังไงมันก็เป็นบุญยังไงก็เป็นของดีไม่ว่าจะทำกับเราตถาคตหรือว่าทำกับเจ้าเจ้าลัทธิเจ้าศาสนาอื่นเนี่ย ก็เป็นทานก็ได้บุญเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะต่างกันแค่ไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงนะว่าไม่ไม่ได้มาคุยข่มว่าทำกับท่านถึงจะได้มากทำกับท่านเท่านั้นถึงจะได้บุญท่านไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่บอกว่าได้บุญทั้งนั้นแหละเป็นทานเหมือนกันนั่นแหละเป็นการสละเหมือนกันทีนี้โยงเอามาเข้ากับเรื่องของศรัทธา เรื่องของศรัทธาเนี่ย ศรัทธามีสองแบบศรัทธาเพราะว่าเกิดทำให้เกิดความรู้สึกดีแล้วศรัทธายกตัวอย่างเช่นบางทีเราไปพบรูปเทวะรูปปั้นอะไรของศาสนาอื่นแล้วเขาปั้นไว้อย่างสวยงามเลย ปั้นไว้อย่างน่าเลื่อมใสแล้วเกิดความรู้สึกดีขึ้นมาเกิดความเลื่อมใสขึ้นมาอย่างนั้นมันเป็นความผิดทางใจหรือเปล่า มันไม่ใช่ความผิดถ้าเกิดเรารู้สึกดีเนี่ยใจมันก็เป็นกุศลนะใจมันก็เกิดความรู้สึกสว่างใจเกิดความรู้สึกว่าอยากอยากกราบไหว้อยากที่จะแสดงความเคารพอยากแสดงความนับถืออยากแสดงความอ่อนน้อม การแสดงความอ่อนน้อม เป็นบุญบารมีอย่างหนึ่ง เป็นของดีอย่างหนึ่งที่มีให้กับใครก็ได้มีให้กับผู้ใหญ่ธรรมดาก็ได้นะที่เขาอายุมากกว่าเรา เรารู้ว่าเนี่ยเลว ไม่ได้เป็นคนดีหรอกแต่อายุมากกว่าเราเราแสดงความอ่อนน้อมเนี่ยอันนี้บุญก็เกิดกับเราแล้วบุญอันเกิดจากความอ่อนน้อมนั้นไม่อาศัยที่ตั้ง ที่ตั้งจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่เมื่อเกิดการกราบไหว้เมื่อเกิดความอ่อนน้อมขึ้นมาเป็นบุญกับเราเสมอ นี่ศรัทธาแบบที่เรียกว่าเกิดการเห็นแล้วศรัทธา นะ เอ่อเมื่อเห็นว่ามีอายุมากกว่ามีอาวุโสมากกว่าหรือว่ามีความน่าเลื่อมใสจะเป็นเทวรูปหรือว่าจะเป็นบุคคลของศาสนาอื่นใดก็แล้วแต่แล้วเราเกิดความอ่อนน้อมเกิดความเลื่อมใสนี่เป็นของดีของเรานี่เป็นบุญของเรา นี้ศรัทธาไม่ใช่มีแต่ศรัทธาในการเห็นอย่างเดียวมีศรัทธาอันเกิดจากปัญญาได้ด้วยอย่างเช่นที่ว่า ถ้าใครมาทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับชีวิตใครมาทำให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้นใครมาให้คำตอบกับชีวิตของเรานะอย่างเช่นพระพุทธเจ้า เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นที่ฝากความหวังนี่แหละเป็นที่ฝากชีวิตไว้ศรัทธาที่เกิดขึ้นมันจะยกระดับขึ้นไปอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่เราต้องเห็นรูปเคารพของท่านหรือว่าพระปฏิมาซะก่อนพระพระปฏิมาซะก่อนเราถึงจะเกิดบุญขึ้นมาได้แต่แค่เรามีความระลึกถึงด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นตั้งมั่นนะอยู่ด้วยอาการที่ยึดเป็นสรณะนะเป็นที่ตั้งของเอ่อของจิตของใจเนี่ย แค่ระลึกถึงใจมันก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วไม่ต้องแสดงอาการกราบไหว้ไม่ต้องแสดง อาการที่ว่าจะต้องมาเปล่งเปล่งคำเป็นบทสวดสรรเสริญอะไรใดๆแค่ระลึกถึงขึ้นมาเกิดความเบิกบานนี่ก็เรียกว่าเป็นบุญขึ้นมาได้แล้ว ไอ้ตรงนี้นะ โดยโดยคำตอบโดยจุดสรุปก็คือว่า เรื่องของศรัทธา มันศรัทธาในรูปก็ได้ศรัทธาในรูปเฉยๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปรังเกียจหรือตั้งแง่ว่าเอ้ยอันนั้นเป็นของศาสนาอื่นไม่เข้ากับเรา แต่ว่าเรารู้อยู่ในใจก็แล้วกันว่าศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วศรัทธาที่เรายึดแล้วเป็นเรือนตายศรัทธาที่เราเปล่งวาจาขอถือเป็นสรณะแล้วมีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นคำตอบให้กับชีวิตของเราเป็นความสว่างเป็นทางปฏิบัติที่เราเอาไปใช้ได้จริงเอาไปทำได้จริงในในชีวิตประจำวันนะ